ก็ก็มีโดนใจไว้เยอะอะไร
อืม
อ่า
เออ
ติ๊กถูกไปถึงล้านไหมคะรอบนี้
อลัง
น่าจะเกินมั้ย
น่าจะเกิน
เกินหรอ
เรียกว่าช็อปครั้งนี้เกินเจ็ด
แหละ
อยู่แล้ว
หลัก เกินเจ็ดหลัก
ไม่เกินหรอกแต่ก็คือเป็นแบบว่ามันชิ้นหนึ่งมันก็ค่อนข้างราคาสูงอยู่
อ่าใช่
จริงๆเวลาก่อนไปเราตั้งเป้าไหมว่าต้องเออแค่นี้พอ
แล้วอะ
budget แค่นี้พอ
เวลาช้อปปิ้งไม่เคยตั้งเป้าอยู่แล้วเออแต่ก็คือแบบว่าเราก็เอาที่เราชอบอะไรอย่าง
เออ
อืม
เรียกว่าถูกใจแล้วฟาดเลย
เงี้ย ใช่แล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่ได้ออกไปไหน
เออ
ก็ไม่รู้ว่าบ้านไปทำไมเหมือนกัน
อ๋อ
คุณสามีเขามีแบบเออเบรกเบรกไหมคะหรือว่าผัดช่วยช่วยกันเลย
หรือว่าเขาให้แบบว่าไลไลนี่ไปเลย
ไม่หรอกเขาก็เขาก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเราเป็นว่าเราชอบ
ไลวงเงิน
อ่านักช็อป
อะไรอย่างเงี้ยเนาะความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็เข้าใจแหละไม่ได้ไม่ได้เบรกอะไร
เออ
อย่างเวลานี้เขาให้แบบ
คือเรื่องช้อปปิ้งคือเต็มที่
คือเขาก็คือเขาก็รู้สึกว่าโอเคใส่แล้วสวยเขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ได้ได้สิ่งที่เราใส่แล้วเรามั่นใจเขาก็ไม่ได้ขัดอะไร
เออ จริงๆเขาจริงๆเขามีบ่นไหมแบบว่าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้หรืออะไรอย่างงี้
อ๋อบนเขาก็บนเพราะว่าพอด้วย baby เรายังเล็กเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนอะเนาะเขาก็จะบ่นว่าแบบเออก็ซื้อมาอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แต่เขาก็เข้าใจ
อืม เออมาเป็นการลงทุน
เออ
ลงทุนอะไร
เขาไม่เขาไม่ขายใคร
ลงทุนกับอะไรเขาไม่
เขาไม่
อ๋อดิวเก็บไว้อย่างเดียว
ได้ค่ะ
เออเขาไม่ขายใคร
เลย
เออใช่
เออเอาเข้าอย่างเดียวไม่มีเอาออก
เราก็เราก็รู้สึกว่าไม่หรอกคือเราก็เคยแบบว่าเคยเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่เคยแต่มองนึกออกปะพอวันหนึ่งเราเราเรา
เออ
แล้วพอมีทุนพอมี
เราทำ ทำทำได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เหมือนเป็นการแบบ
อืมอืมอืม
จัดซะหน่อย
อ่ะให้กำลังใจตัวเองคิดอย่างนั้น
อืมอืมอืม
อย่างนี้แสดงว่าคุณสามีก็ให้บัตรเครดิตคือไร้วงเงินเลยคือ แบบเต็ม
black card
ไม่
ที่เลย
ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะเราก็ซื้อเราเวลาเราช้อปปิ้งเราช้อปปิ้งด้วยเงินตัวเอง
อ
เออ
เพราะว่าสามีก็ให้เขาดูแลครอบครัวไปไม่ดูแล
ืม เออ อ่ะอย่างทริปนี้เองก็ห่างจากลูกไปนานพอสมควรเหมือนกัน
ห่างลูกเลยอ่ะ เบบี ยังไงบ้าง
ก็ตั้งแต่แบบตั้งแต่มี baby มาทริปนี้ก็น่าจะห่างไปนานที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดถึงขนาดไหนบ้าง
กี่วันนะดิว
คิดถึงนะคิดถึงมากเลยอ่ะแล้วแบบวันหลังๆก็คือเริ่มแบบเริ่มใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วอะไรเงี้ยก็คิดถึง
อืมอืม
ต้องคอหาทุกวันไหม
ก่อนก่อน
อ๋อคอทุกวันค่ะ
ก่อน
คอทุกวันแล้วก็ดูรูปทุกวันดูคลิปตลอดเวลาไม่เคยคิดเหมือนกันจะมี
อืม
mood นี้ที่แบบนึกออกปะแบบอยู่ปารีสอะไรเงี้ยแทนที่จะดูหอไอเฟลแต่ในขณะเดียวกันที่รถขับผ่านหอไอเฟลก็ดูคลิปลูกอยู่ไม่ได้ดูหอไอเฟลอ่ะเออมันก็จะแบบแอบเศร้าๆนิดนึง
โอ้ น้ำตาไหลไหมน้ำตาไหลไหม
เออ
มันก็มันก็นิดนึงอ่ะใช่
อืม
ก่อนไปมีลังเลไหมพี่ดิวว่าแบบว่าเออจะไปไม่ไปดีเพราะเราก็เพิ่งคลอดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็มีการคุยกันปรึกษากันแหละว่าเออเราจะไปดีไหมว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะไปตามฝันตัวเองดีไหมเพราะแบบเหมือนเขาจะบ้าสาวกนักช็อปมันก็จะแบบมีฝันเบาๆอ่ะเออ
เออ ค่ะ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าอะแต่ถ้าเรามีโอกาสแล้วก็ลองครั้งหนึ่งในชีวิตดูแล้วกันแล้วก็ในขณะนี้ตอนนี้ที่แบบ baby ยังจำความไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เออเราก็ไปซะหน่อยดีกว่าไปตอนนี้เขาจำความได้แล้วแล้วแบบเอามาม่าป๊าป๊าไปไหน
เออ โยเย
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกยิ่งแบบแย่ไปอีกอะไรอย่าง
เออ
อ่ะ
อันนี้
เงี้ย
แล้วเขาพอไป
ไปทั้งหมดกี่วันครับ
ไปกี่วันนะ
กี่ไปกี่วันทั้งหมด
อุ้ยไปเกือบเกือบสองอาทิตย์เลยค่ะแต่ดิวไปไปปารีสก่อนแล้วก็ไปต่อเยอรมัน
เออเออ
เออแล้วนางงอแงไหมอะตอนที่เราไม่ได้อยู่อะ
แต่การ
นางไม่รู้เรื่องไง
ไม่รู้เรื่องเลย
ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนางรู้ไหมว่าเราเป็นแม่เนาะ
โอ้โห
อ่ะแล้วตอนเธอ video call เขารู้ไหมว่าเธอ
ไม่อยู่บ้านอ่ะ
แต่ก็
เขาแค่สองเดือนเองนะเขาเขาก็ไม่รู้อะไรบางทีเขาก็ไม่ได้มองกล้องด้วยซ้ำเข้าใจความหมายปะมันเหมือน
เออ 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 ก็แอร์ไป
มันเหมือนเราเป็นแฟนคลับเขามากกว่าเอออะไรประมาณนั้น
เอ อแต่การดูแลก็วางแผนอย่างดีใช่ไหมพี่ดิวว่า
เราก็ดูเพราะว่าคุณแม่เสร็จก็บินมาจากไต้หวันไงคะ
เออ
อ่า
มามาช่วยดูลูกด้วยแล้วก็มีคุณแม่ดิวด้วยทั้งย่าทั้งยายทั้งพี่เลี้ยงเราก็ยังมีแม่บ้านอะไรอีกก็คือแบบ
เออ
อ่า
ไม่เหงาหรอกใช่
เออเออเออแต่ว่าตอนอยู่ที่นู่นก็มีน้ำตาคลอเนาะเวลาคิดถึง
ใช่แล้วไหนจะแบบบรรดาเพื่อนๆที่อยู่ทางนี้ไม่ว่าจะเป็นกุ๊กกิ๊บกวางเงี้ยเขาก็มีการวางแผนผัดเวรกันมาช่วยดูหลานอะไรอย่างนี้นะจนบอกว่าโอเคไม่ต้องแล้ว
เอามามาช่วยมาช่วยเลี้ยง เออเออเออก็คือมาช่วยเลี้ยงหลานด้วย
ใช่นางก็แบบว่าช่วยดูกัน
เออเออเอออยู่ที่
อ่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้เห็นบอกว่าจะเปิดธุรกิจส่วนตัวไหน
อ่ะธุรกิจใหม่
ใช
เล่าสิ่
ใช่ค่ะก็เปิดร้านเล็บค่ะ
เออพูดกับใครวะ
แล้วเดี๋ยวจะเชิญนักข่าวอีกที
พูดกับใครเรามีมี
เอ่อในร้านเล็บก็จะมีดิวนะคะมีกุ๊บกิ๊บมีกวางมีแซมมี่
อ่า
ถ้าร้านไม่ work เนี่ยไม่รู้จะต้องพิจารณาตัวเองแล้วออกจากวงการเลยนะ
เออ
เรียกว่า
ก็คือแบบว่าโอเคเราก็มาทำตามฝันกันแหละ
จริงๆพอสี่คนมาร่วมหุ้นกันมันมีเถียงกันไหมเพราะแต่ละคนก็คือแบบว่า
กรีด
ระดับ
ระดับแม่โปรเจกต์
กราด
ตัวแม่หมดเลยนะ
เจ้าแม่โปรเจกต์ทุกคน
เอาความเป็นจริงมามันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอะทำธุรกิจอะมันมีการสุ่มเสี่ยงแล้วกับการที่จะทะเลาะกันแต่ทำธุรกิจกับคนที่ใช่อะมันไม่
เออ
อืม
ทะเลาะกันหรอก
เออใคร
เออ
เพราะมันคือทำกับคนที่ใช่
ใครเยอะสุดในกลุ่มนี้
เออใครใคร
ใครที่แบบว่า create ตลอดเวลาที่แบบว่าฉันว่าอย่างนั้นฉันว่าอย่างนี้
เออใครเจ้าโปรเจกต์อะไรเงี้ยต้องทำนู่นทำนี่
เพราะคนรีเริ่มมันคือเราไง
อ๋อ
แล้วเราแล้วเราก็เลยดึงเพื่อนเราอย่างกุ๊บกิ๊บเราก็ดึงมาใช่ไหมแล้วเราก็สนิทกับกวางกับแซมมี่เราก็ดึงมาเขาก็โอเคได้รู้จักกันสนิทกันมากขึ้น
เออ
ร้านนี้ต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน
ก็มันก็ร้านเล็กๆกันเองกันเองอะไรอย่างเงี้ย
งานไม่ใหญ่แน่นะวี
เล็กๆกันเองไม่ใหญ่แน่นะ
ไม่ใหญ่แน่นะวี
ร้านร้านร้านไม่ใหญ่จริงๆไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวคาดหวังว่าใหญ่แล้วไปถึงแล้วแบบเฮ้ยอะไรอ่ะ
เออเออ
เป็นร้านเล็ก
สบายสบาย
ลงทุน
ๆลงทุนก็ประมาณหนึ่งค่ะใช่
เออ
แต่มีความเห็นไม่ตรง
เฮ้ยร้านทำเล็บนะไม่ใช่ไม่ใช่เดอะคลินิกเออ
เออทำไมเราถึงเลือกทำเล็บมาเพราะว่าจริง
ไม่หรอกมันก็คือ
ที่เราชอบ
ผู้หญิงทุกคนเราก็จะมีความฝันเนาะในการทำธุรกิจอะไรเงี้ย
อ่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบเราเคยฝันเด็กๆพอวันหนึ่งพอเราแบบโตเราก็อยากทำก็แค่นั้นเองแล้วไม่ว่าจะเป็นกิฟเองหรือว่าแซมมี่เองหรือกวางเองทุกคนลึกๆคืออยากทำอยู่แล้ว
อืม
แต่เราก็ไม่ได้มีเวลามานั่งแบบเออเปิดคนละร้านกันไปเลยก็รวมตัวกันแล้วกันอะไรอย่างเงี้
เออ
อย่างเดียวเดียวกังวลไหมว่าเพราะหลายคนทำธุรกิจร่วมกันก็แบบมีปัญหากัน
ย
เขาตีกันมาเยอะแล้ว
ภายหลังอะไรเงี้ยเออตีกันมาเยอะแล้วนะ
เรายังเคยตีกับคนอื่นเลยใช่ไหมแต่แบบว่า
เออ
แต่แบบว่าพอเรามาทำกับเพื่อนๆเราเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบบว่าแต่ละคนนิสัยเป็นยังไงอะแล้วมันก็ทำให้เราแบบเห็นอะไรขึ้นเยอะว่าจริงๆเราทำธุรกิจมันไม่จำเป็นต้องตีกันตลอดไปอะ
เออ
ถ้าตราบใดที่แบบเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินหนึ่งถูกปะแล้วก็เพื่อนเรานิสัยน่ารักอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตีกันหรอก
อันนี้ตั้งใจมากๆใช่ไหมพี่ดิวเพราะเห็นประชุมกันแบบจริงจัง
ก็ใช่ใช่ใช่ทำกัน
ดึกดื่น
แล้วมันมีความมีความเห็นไม่ตรงกันบ้างยังครับเดียวแบบว่าตอนทำ
บ้าน ไม่มีเลยไม่มีเลยเพราะไม่หรอกเพราะว่าคนเราเป็นเพื่อนกันนิสัยมันจะคล้ายๆกันความชอบมันจะคล้ายๆกันดังนั้นอ่ะมันก็มันก็เลยไปในทิศทางเดียวกัน
โอ้โห โอเค
โอเคขอบคุณ
เอ
เรียบร้อยแล้วแม่